เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ที่แมปไทยอีกแล้วนะครับผมนี่ฮะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับผมไปขนดินนะฮะเดี๋ยวจะพาไปส่งที่แคบนะครับผมก็มากับรถพ่วงนะครับผมทั้งทีมงานเลยนะฮะมีจีก้านะครับผม380นะครับเมกา500แล้วก็ร็อกกี้นะครับผม นี่มาอยู่กับทีมงานอีกเช่นเคยนะฮะก็วันนี้นะครับจะพาไปดันเขาสักหน่อยนะฮะนี่ทดสอบรถใหม่ของเรานะครับผมเมกา500นะฮะก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมโอเคครับก็ตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทำการพักกินกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่หน้างานนะฮะทุกคนนะ
ด้านเขาพี่รถผมจะไหวไหมเนี่ยรถผมไม่ไหวแน่นอนคัน
ไม่ ดันรถเปล่า ขาลงอ่ะ
โมเดลคันนี้ไม่ถึงไม่ไหวแน่นอน
ไม่ใช่ไอ้มันไม่ค่อยชันเท่าไหร่หรอกขึ้นได้อยู่
โอเคครับพี่
ถ้าฉันรถคันนี้ไม่ไหว แต่พี่ไม้คิวว่าผมส่วนโมเดลรถคันนั้นแรงจัดแรงชิบหายไว้วอดอ่ะ
ใช่ โอ้380เนาะ ดูดิ เมกา500
ไป ไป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  let's go let's go บางปาล์มนำนะครับผมแล้วมีปั๊มเอสโซด้วย
ผมลืมได้นี่ไปทางไหนนี่
เอ้า
เอามันจะมีทางเลี้ยวไม่ใช่เหรอ
เลี้ยวซ้ายนี่เปล่า
อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เนี่ยภูเขา อยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหนนะ
เนี่ยทางเลี้ยว
อ๋อฝั่งขวามือ โอ้โห
เบรกนะ
โอเค บ้านใครเนี่ย มาสร้างไว้ตรงนี้ ไปที่ไปเลย ขบวนนะผมขบวน10 ล้อพ่วงนะ
ทาง
ติดรถน้อง
ทุกคนนะ
ขึ้นมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
บิ๊กมาเล่นไหนวันนี้
พระปาม
ครับผม
ทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ต้องอ้อมภูเขาไปหน่อย
ต้องอ้อมด้วย
ขับดีๆนะครับตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวล่วงนะฮะเฮ้ยเชียร์แล้วเบรก
เอ้ยเบรกดีอยู่ เกือบไปนะทุกคนนะเมื่อกี้
โดนผลักกันแน่
ต้องเลี้ยวซ้ายต่อ
ฟันสะพานหักนั่นเลย
จริงๆถ้าเป็นในชีวิตจริงมันก็ควรหักจริงนะเนี่ย น้ำหนักรถ10 ล้อมันไม่ใช่เบาๆแล้วทุกคนนะ
ไอสะพานนี่เหรอ
ใช่พี่ ไป ไปครับโกโก้
เฮ้ยหลุม
ค่อยเป็นค่อยไปนะทุกคนนะตอนนี้
เหยียบอย่างเดียวตอนเนี้ย
ใช่แล้วก็เงียบกริบกันทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ
เฮ้ยมันจะถึง
ต่างคนต่างไม่ชวนคุยแล้ว
เออ
มันจะถึงทางขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยขวามือเนี่ย
ใช่ใช่เลี้ยวขวา ตรงนี้ไหมวะใช่น่ะ
เห็นนะครับ ใช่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 
เออแหลกแหลกแหลก
มา โอ้ยมีหลุม มีเนินด้วยนะทุกคนนะตรงนี้
ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ใช่ แถวนี้แบบ
เดี๋ยวนะ
มันใกล้โรงโม่ไง
แปลกๆตรงนี้
แหลกจัดอะ
นั่นไงปั๊มเลี้ยวขวาด้านหน้านั่นน่ะ
ยังไม่ถึง
ทำไมเส้นถนนเส้นอะไรเนี่ยขาวๆเนี่ย
โอ้ยหลุมทำไม
มันใช่เหรอไอ้ปั๊ม อ๋อมันต้องอ้อมไปฝั่งนู้นอีกโอ้โหหลุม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 ชิบหายแล้วถนนพัง
ถนนไม่ดีเลยตรงนี้
โอ้ย
ถนนพังถนนพัง นะครับผม
อะไรกันครับเนี่ย
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เครื่องบินเครื่องบิน
เออ
ดูเครื่องบินดิมันบินอยู่ ไปครับผม93ทอนะทุกคนนะ บางตามเขาไปนู่นแล้วไม่รอ
เฮ้ยตรงนี้
ได้ขวาด้านหน้านะ
เราด้วยนะ
ตรงนี้หลุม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  มันไม่ใช่หลุมดิ ก้อนดิน
เออ
ก็มาอย่างทุกคน อ่ะยังไม่มาเลย อยู่ไหนกันวะ
ได้
กำลังหยอดหลุมอยู่
รอพี่ไม้หยอดถึงเสร็จเดี๋ยวพี่
หลุมเยอะเนาะ
ไปไป
เราขึ้นก่อนแล้วกัน
มาแล้วมาแล้วนี่ ดูคันหลังมาอย่างไวเลย
เบรกดีครับผม ระบบเบรกของรถผมนี่เป็นระบบดิสเบรกนะพี่ <laughs>
โม้ไปอีกแล้ว
มี ABS ด้วยนะพี่10 ล้อจิก้ามี ABS ด้วยนะ
เออ
เอาเรื่อง
โอ้ยกระต๊อบอ่ะ
เฮ้ยบ้านใครอ่ะ
เกมบ้านเกมป่ะ
อ๋อ
บ้านพี่เกมอยู่ในป่าพวกเราอยู่ในเมืองแล้ว
โอ้ยถ้าผม แต่ถ้าผมมีบ้านแบบนี้แต่ถ้าผมมีบ้านอยู่แบบนี้ผมมาอยู่จริงๆนะพี่มันร่มรื่นดีนะพี่ สงบดีสงบดี นะ โอ้ไปครับผมเดี๋ยวเจอ
ดันเขาแล้วครับ
เริ่มดันเขาแล้วทุกคนนะ
โอ้ยของเราสบายของเรา38นะครับผม สบายสบาย
คันหน้าอย่าชะลอสิครับ คันหลังก็จะล่วงด้วย
เฮ้ยขึ้นไหวอยู่รถเปล่า
พี่ไม้ ไม้
เอาเกมมาจูบดัก
อย่า ทำไมเขาเบรกทุกคน
พี่กำลังจะถ่ายรูป
พี่ไม้เบรกอ่ะ
พี่ว่าจะถ่ายรูปเมื่อกี้
ดันอยู่นะพี่ไหม
โอ้ตัวนี้แบบมุมสวยป่ะ แต่เกมเบรกชะลอก่อน
เดี๋ยวผมไปกันต่อ
ชะลอก่อน
พี่ถ่ายผมด้วยพี่ถ่ายผมด้วย
<laughs> ดับเครื่องถ่ายรูป
เอ้า พี่ไม้ถ่ายผมด้วย
ไป
เราจอดคิวต่อคิวถ่ายรูปกันนะก่อนนะทุกคนนะ ถ่ายผมด้วยเด้อพี่ไม้เด้อ
เดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ พี่เบรกทำไมอ่ะ
ถ่ายรูปไง
ถ่ายผมด้วย โอเคพี่ผมถ่ายผมเลยมุมนี้แหละ ไม่ต้องถ่ายให้ผมนะครับผมดูดีใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้พี่ไม่หายไปไหนหมดแล้วนี่ใส่ดินเสร็จแล้วนี่
ไหนอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
นี่เขาอยากได้รูปเนี่ย
โอเคครับผมถ่าย
แล้วก็รีบไปไหนยังไม่ถ่ายเลย
เอาดูว่าพี่ถ่ายแล้ว
เอา โอ้ตายละ
ไม่เห็นพี่วิ่งถอยไปผมก็นึกว่าพี่ถ่ายเสร็จแล้ว ไปผม โอ้โห
โอ้ชันอยู่เหมือนกันนะ
ขับสนุกครับผมแบบนี้ขับสนุก โอ้โหบางปาม
เดี๋ยวไปรอด้านล่างนะ
เอาดินใช่ไหมปาล์ม
เอ้ยรอตรงนี้ ใช่ครับ
เอาทำไมมันมืดอะพี่
ฮะ
ทำไมมันมืดอะพี่
นี่ อย่างรอเลยครับพี่อันนี้ เหมือนคนขับเลย
พี่ตัวไหนพี่ตัวทีใช่ป่ะ
ตัวทีตัวที
ใช่ครับตัวที
ปาล์มคอย เราจะแกล้งเรา
พี่เกม
ว่า
ไม่รู้ใครเอายืมเครื่องบินผมไปขับได้ไปไหนนะ
ไม่รู้อ่ะ
เครื่องบินผมนั่น
โดนขโมยเปล่า อ่า
ก็ออกข้าง
ไม่ค่อยสบายครับผมขออภัยด้วยนะ รอคอยในเด้อ
ไปเติมไหมนี่
โอ้โห ดูสามทองใส่ดินดิเอ้ยรอก่อน
ใส่อย่างเยอะเลย
กองโอ้โหปูนเลยอ่ะ
เอ้ยขาลงนี่มันมีขึ้นเนินไหมวะ ถ้ามีนี่คือแบบ
ไม่มีไม่มี
ไม่ไหวนะเว้ย
มีด้านหน้านิดนึงไงพี่ไว้
เดียวนี่
ตรงเนี้ย
ป่าเดี๋ยวรอน้อยเกมก่อน
ขอบคุณครับเต็มแล้ว
ไปเลยครับ
ครับผม
ไปนะ
ไปแล้วครับผม
ขนาดที่เรียบแบบนี้ผมเหยียบแทบไม่ขึ้นอ่ะ รถผมอ่ะ
ต้องส่งมาตรงเนี้ย
ดินเลยดำด้วย
เฮ้ย ปิงพี่ไหม
ไป
เออเออ
ปาล์มไปอย่างไวเลย
เออ <laughs>
ไปครับไป เงียบซะแบบว่า ล้างเลยนะทุกคนนะ โอ้ยแหลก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 
เหล็ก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 เออ
เฮ้ยทำไมมันแหลกวะเนาะฟาวเนาะ
เปล่า ไม่เป็นแหลก
เหล็กใช่ไหม
ปาล์ม
อะไรอ่ะ พี่ไม่
ตาย
ปิ
แหลกนะ
แล้วซ้ำ
งขึ้นอ่ะ
พี่ไม่แหลกนะ เชื่อแล้วแม่ง
พี่ไม่หัวเซิร์ฟไป
ป่าไปอย่าเบรก
เอาแล้วผมไหลพี่ผมเบรกไม่อยู่แล้วผมไป
ไปแล้ว เบรกไม่อยู่ได้ดิ เออ
ตอนนี้ก็เบรกไม่อยู่
พี่ไม่ไปไหนแล้วนี่
นี่ไง
ทำไมอยู่ข้างหลัง โอ้ยโอ้ยดูแหนบรถเราดิโคตรนุ่มนิ่มเกินแบบแหนบรถ
เชื่อแล้วไอ้เปล่า
ไอ้ปาล์มเองทำอะไรอ่ะ ไอ้ปาล์มทำอะไรอ่ะ
เปล่า
มันเหล็กอะพี่ไหม
พี่
เหมือนมันปิงขึ้นอะ
ไปทางไหนนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงให้ผมขึ้นไปก่อน
พี่จอดอยู่นี่
เอ้ย
รออยู่จอดรออยู่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เอ้ย
ฮะ
เลี้ยวขวาพี่
เอาเราเลี้ยวมานี่ไม่ใช่เหรอ
แล้วอะไรปาล์มพี่โดนไอ้ปาล์มวางยาแล้วไงฮะ
มันออกทางนี้
เชี่ยมากเลย ถอยยากด้วยนะประเด็น
เราลื่นเลยนะทุกคนนะ
เออพี่ไม่เก่งอ่ะเอวอ่อนเอวอ่อน
รถเหลือสองคันนี่ลื่นเลยอ่ะทุกคนตอนผมอยู่หลังสุดที่สามคันนี่โคตรแหลก
เมื่อกี้ปิงขึ้นเนาะพี่เกมเนาะ
เออ <laughs> ขึ้นนิดหน่อย
เกือบตกเขาอ่ะ
ไป อ่า ไปครับผมไปเลย
มาแล้ว
เอ๊ะอยู่ไหนกันนี่
พี่ไม่ไปไหนนี่
ตามถนนมาเรื่อยๆพี่เพราะผมขึ้นถนนใหญ่ละ
โอเคครับ
หนักจัดแต่รถที่เหยียบไม่ขึ้นเลยปาล์ม
เฮ้ยปิงขึ้น
เอาพี่มันหายจ้อยเลยทุกคน
กำลังตามไปครับกำลังตามไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
พี่ไปเข้าร้านไอ้ปาล์ม
ไม่รัดไม่รัดไม่ได้รัด
ไปทางก็สุดท้ายก็ต้องเลี้ยวขวาแล้วพี่ออกมา พวกผมถึงบ้านแล้วนะ
ผมมาถูกไหมนี่
ไม่รู้
<laughs> ถูกนะ
ไอ้ปามาผิดพี่บ่านะ
ใช่ไหมเขาเลี้ยวขวามาละ
ถึงแล้วนี่ ปีโอไหน
ทำไมให้บ้านจัดสรรนี่หรอ
ใช่ครับ ผมด้านในอ่ะ
จัดไปจัดไป
ปิงขึ้นจัง
นิดหน่อย ถึงกระชากนิดหน่อย
มีกระตุกบางช่วงนะ
ใช่
แล้วด้านในแคบด้วยว่ะชิบหายแล้ว
ครับค่อยๆเลี้ยวไป
ทางแคบเกินว่ะ
ใช่
<laughs>
เฮ้ยมีเปลให้นอนด้วยตรงต้นมะพร้าว เทในนี้เหรอในรั้วนี่เหรอปาล์มหรือว่าในไหน
ไม่ไม่เลยมาอีกไอ้ต้องเอวอ่อนขึ้นตรงเนี้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่เกมจอดตรงนี้ที่ผมจอดผมต้องถอยเข้าตรงนี้
อ๋อต้องถอยขึ้นตรงนี้
เข้าไปด้านใน
แต่ว่าถ่าย
รถไถติดอยู่ด้านในในน้ำอ่ะติดอยู่
จริงแล้ว รอช่วย
เออตก
ดูเสียปาล์มดูเสียปาล์ม
ถอยยากอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้
ตก
ตัวนี้ชันว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกทาง
งานยากแล้วอะตอนเนี้ย
ไอ้ต้องมาเลี้ยวตรงที่พี่ยืนตรงเนี้ย <coughs> ไอ้ต้องมาทำให้มันเลี้ยวอยู่ตรงนี้
ตัวนี้ ไอตัวนี้มันชันด้วยเนาะ
ใช่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยหักเลยหักเลย
เลยไหม
ไหวปะน่ะ
ไปเออเนี่ยแหละหักตรงนี้แหละหักตรงนี้หักตรงนี้หักตรงนี้
ไม่ไหวแล้วหนึ่งตอนเนี้ย
หักสุดนะหักสุดไอ้ปาล์มหักสุด
หักสุด <laughs>
ลงน้ำ เออ อีกต้องหักสุด เออนั่นแหละนั่นแหละเออ เอาเลยปืนพวงมาลัยดันดันดัน
พับ พับ ดูทรงแล้วพับ
ดันต้องดันให้ขึ้นก่อนพี่เดี๋ยวถ้ามันพับค่อยเดินหน้า
ล้อมันไหลอะพี่ไหม
เออนั่นแหละเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าหน่อยสูดไปแล้วสูดไปแล้วสูดมาแล้วเดินหน้าเลย
เอ้ยนั่นแหละ
เออพอ ตั้งลำเร็วใหม่
แล้วก็ลงไป
<laughs> ติดไว้ดิลงไปดิแบบนี้นี่
สวยสวยสวยตรงก็เออ นั่นแหละเดินหน้านิดหน่อย
เอ้ยถอยได้แล้วน่ะล็อกเลยน่ะ
ปรับหน้ารถ
แป๊บนึง ติดต้นไม้อยู่ไหมนั่นน่ะ
ล็อกเลยปั๊มนั่นน่ะ ล็อกเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาล็อกแล้ว <laughs> เฮ้ยล็อกยังวะ
มันจะลงข้างเนี่ยมันจะลงฝั่งซ้ายนะ
ล็อกยังน่ะเอ้ยล็อกแล้วล็อก
ว้าว
ล็อก
แล้ว
โอเค
แล้วล็อกแล้ว ได้สวย
เอาละเว้ยล็อกกี้เว้ย ล็อกกี้ล็อกกี้
สวยสวยสวยเราจะล่วงจะล่วง ไม่ ไปไหนอะ ไม่เทในบ่อหรอ
แป๊บนึง มันต้องถอยเข้าด้านซ้ายหน่อย
ใช่
เอ้ยล่วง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 
เออ <laughs>
ออกมันออกขวาว่ะปาล์ม
ได้ไหม
ได้นะ
นิดหน่อยอะ
แป๊บนึงต้องโยกใหม่แป๊บนึง
แล้วทางอย่างแคบไง
เนี่ยงานเอวอ่อนก็แบบเนี้ย
เออสวยปั๊ม นั่นแหละ ไม่ อีกอีกอีกไม่อีกเออพอแล้วพอแล้ว
พอ ล่วงแล้ว
<coughs>
รถไถจม
<chuckles> พี่ไม่เอาขึ้นมาหน่อยพี่ไม่ขับขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวต้องดันเลยนะ
อุ้ย ตัวนี้ลึกว่ะ
เออ เอ้ เอ้ทุกคน
<chuckles> ดูพี่เกมพี่ไหม
รอผมรอ
โอ้โหเข้าป่าเลย
เข้าไปในนู้นเลย
เออ
มันมาได้พี่มันมาได้นิดหน่อย
พี่ไม่เอารถไต่ขึ้นมาบนนี้ก่อน
อ๋อ
มองไม่เห็นดิน
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้วเทเลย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  นั่นแหละ ได้ยัง ดูพี่ไม้ครับดูพี่ไม้เขาทำนะทุกคนนะ
<laughs> ปาล์มดูดิ <laughs> ปาล์มดู
มาพี่ไม้รถไถเอารถไถมา
ดูไม่ทันคันหลังดังนั้น
พี่เกมออกก่อนพี่เกมเดี๋ยวรถไถเข้าก่อน พี่เกมโหล
เออ
เอารถไถเข้าก่อน
เดี๋ยว
ไม่สนอะไรแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอเทก่อนเดี๋ยวพี่เทก่อน
มันดันยากเดี๋ยวมันดินเยอะเกิน
มาถอยมาแล้วถอยมาแล้วพี่จะล่วงแล้วตามพี่จะล่วงแล้วตามจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
<laughs>
ติดเอาล่วงแล้ว
กูยกเลยว่ะอุ้ย
เฮ้ย แล้วผมล่วง
อ่ะครับรอเทอยู่ครับ
เทก่อนละ
เทลงในน้ำน่ะเทียบมีไหม
ตรงไหนอ่ะ
ดันลงในน้ำ
รอถอยอยู่ครับรอถอยอยู่
แล้วพี่เกมเทบนถนนเลยนะ
ลายนั้นไม่สนอะไรอยู่แล้วลายนั้น
เดี๋ยวมันเข้าไม่ได้มันเทตรงนั้นอ่ะ
มันติดพี่มันติด <laughs> เอาพี่ เอ้ย เอ้ย ท่อรถผมอยู่สูงไงเอ้ยทำไมมันติดอะเนี่ย
แล้วไปไหนเนี่ย
ทำไมในนี้มัน
แกไปไหนอะนะ <laughs>
ทำไมในนี้มันติดอะหญ้ามันมี damage เหรอ
เป็นหลุม
แล้วอะไร <laughs> วุ่นวายอยู่คนเดียวเลยไอ้ปาล์มดูดิ
รถแรงพี่รถแรง เทข้างในไง เทมาข้างในอ่ะใน เดี๋ยวครับผม ดินที่ไหลลงชาติใช่ปะ
ปาล์มดูเขาวุ่นวายอยู่คนเดียวเลยอ่ะปาล์ม
<laughs> ได้เทบนนี้เลยนะ
เออ ดูดิ
สายลุย
พี่ไม่เอาลูก
ขี่ลงนา
พี่เกมออกนะได้ไหม
ไม่ให้
มาเดี๋ยวมาละเดี๋ยวเอาตัวลูกออกละ
เขา
มาละมาละมา
ออกเองเหอะ <laughs> ดูดิ
เออ ติด
เออ <laughs> อู้อะไรวะเนี่ย
พี่ออกได้ละ
เออ
เสร็จแล้วผม เนี่ยจะไปยากเย็นอะไรครับผมแค่ถอยรถ
เออมันไม่ยากจริงแหละ
ขึ้นมาเท
<laughs> ลงไปในน้ำเลย
เออยกเห็นแต่ยกรถลอยตุ้งลุ่งตุ้งลุ่งอยู่
ตรงมาเลยก็ได้นะพี่ตรงมาเทตรงมุมเนี่ย
แต่พี่ไม่ตรงไอ้อู่รถไถนะตรงนั้นก็ได้
ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวเพราะพี่เกมเทแบบนี้แหละ <laughs> ดันยาก
เออ เดี๋ยวพี่ไม้เขาถอย
ลงน้ำป่ะเนี่ย
ไม่ลงไม่ลงพี่ไม่ลงไม่ลงไม่ลงไม่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้พี่ได้
ลงน้ำป่ะ
แต่พี่อย่าคืนมันมากให้มันเลี้ยวอีกนิดนึง โอเค อีกนิดเลี้ยวอีกนิดนึงก็ได้พี่ นั่นแหละพี่สวย ไต่นิดหน่อยพี่ไต่นิดหน่อยถอยเลยตรงเลยก็ได้
พี่ไม่ขึ้นกองดินนี้ได้ไหมพี่ไม่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้แล้วบ้าง
กำลังถอยครับกำลังถอย
เข้ามาได้ไหม
เอวอ่อนซะด้วยนี่ไม่ได้ล็อกลูกแล้วนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมดันตรงนี้ให้ใหม่แป๊บ
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย
โอเคโอเค
เออ
อ่ะรอ
มาเลย
มาพี่ มาเลย
มาตรงนี้นะหน้ารถไถอะ
ไหวเปล่า
สบายฮะ
คุณเอาไหวเปล่า
ผมเห็นแต่คุณเดินแบกรถอยู่ครับ
<laughs>
เอาสายโหดเขาลุยกันแบบนี้แหละครับ
<laughs> เออ เปล่าดูดิเจเค
หักซ้ายมาเลยได้ไหม
มันติดอะไรวะติดอะไรวะเนี่ย
พี่ไม่ตกแล้ว
เดี๋ยวติดรถเองว่ะ
ปั๊บ <laughs>
เออดันรถไถเลย
ไม่แล้วมันติดรถเองนี่แหละก็ว่าอยู่ติดอะไร
ไหวเปล่าไหวเปล่า
โอ้ไม่ขึ้นว่ะ
พี่ไม่ล้อหน้าตกแล้ว
ไหวเปล่า เออนั่นแหละพี่ไอ้เปา
ไม่พี่ว่าพี่รู้แล้วติดอะไร
ติดในปลาไปเลยพี่
เออติดมันแหละ เอาตัวนี้ได้ไหมนี่
เอาเลย ยกเลยยกเลย
นี่
อืม
ตรงนี้ไหมปาล์มเนี่ย ตรงหลุมนี่ไหม
มาครับมาด้านในด้านในด้านใน เนี่ยตรงเนี้ย
ไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
รู้สึกว่าพี่แม่งได้งานยากกว่าเพื่อนเลยว่ะ
<laughs>
เอ๊ เสร็จแล้วเว้ย
เสร็จงาน
เสร็จแล้ว <coughs> เตอร์เราวิกเตอร์เรา38ครับ38นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาดีกว่าพี่
โอเคครับก็เดี๋ยวเราปิดคลิปเลยละกันนะฮะก็เทดินเสร็จแล้วนะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้เราด้วยละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ